You want some,
ขอกินกล้วยแขกนะคะ
do you?
กล้วย แขกมันแขก
You want some of this?
<laughs> กล้วยทอดมันทอด
Sit down. Sit down. Sit down. No? Come on. Hey.
ด่าง sit sit
Down, sit. Sit.
<laughs>
Oh dear.
บอกให้นั่ง
That's a big ask.
<laughs>
That is a big ask, isn't it? You want them?
ปะ เลาะชอเลาะ
Oh no. Yeah. <laughs>
เมื่อวานซืนงับก้นนะคะ งับก้นคนที่มาส่งข้าวที่ร้าน
Mm.
เผลอแป๊บเดียวค่ะ เอาไก่ให้กินอยู่
Good girl, aren't you? Yeah, yeah.
หันรับข้าวจากเขาเอาไปใส่รถ ยังไม่ถึง2ก้าวเลยพุ่งไปงับก้นเขา โอ้โห ดีว่างับไม่เข้านะคะ โชคดีไปเรา
Mm.
เกือบจะได้เสียเงินนะ
Mm. It's nice, is it?
กล้วยแขกอร่อยเหรอคะลูก
Is it nice? Mm. It's nice, is it?
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา
Is it
ดูน้องด่างนะคะ
very nice? Mm.
ด่างเป็นหมาที่เรารับอุปการะมาจากกรุงเทพนะคะ น้องที่ดูแล ก็น้องสนินะคะ ได้เอาด่างมาส่งให้เราที่บ้านเรานะ
You want some more?
มากับแม่เขานะคะ
You want some more?
ซึ่งแม่ของด่างนี่
Mm.
ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยค่ะทุกคน
Go on.
<laughs> อยู่มาวันหนึ่งแม่ของด่างไม่รู้เป็นอะไรมาค่ะ เดินเซซ้ายเซขวา
Mm.
ลูกสาวก็เลยไปซื้อไข่ไก่จะมากรอกปาก เพราะเราไม่รู้ว่าน้องเป็นพยาธิหรือเป็นโดนยาเบื่อหรืออะไรนะคะ
Mm.
ขับรถกลับมาแม่ของด่างหายไปแล้วค่ะ ไม่รู้หายไปไหน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาด่างก็เลยต้องอยู่ตัวเดียวที่ร้านนะคะ เพราะว่าเอาน้องมาเฝ้าร้าน อิ่มหรือยัง ด่างอิ่มยังลูก หืม ด่างอิ่มยังคะ อร่อยเหรอคะ
Mm-hmm.
ด่างขอกินกล้วยแขกทำตาปิบๆด่างก็จะซ่ามากนะคะ ก็คือก็เนี่ยค่ะ ร้านเราอยู่ข้างถนนนะคะ ใครไปใครมาถ้าท่าทีแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะไล่กวดรถเขานะคะ หรือถ้าเป็นพวก วัยรุ่นที่เบิ้ลรถแรงๆเร็วๆ ก็จะไล่ตามบี้เขาค่ะ บางครั้งก็ โดนเฉี่ยวบ้าง ตามอัธยาศัย <laughs> เอาอิ่มแล้วเหรอ ด่างอิ่มแล้วเหรอคะ ด่างอิ่มแล้วเหรอ อ่ะ Dad ให้อีก Dad give หน่อยค่ะ
Oh, yeah. Okay. Mm.
<laughs> อยากกิน
Mm.
ด่างขอกินหน่อยค่ะ ด่างขอกินหน่อยค่ะแดด โอ้โห อยากกิน <laughs>
Nice. Be nice. Good girl. Good girl.
อร่อย อร่อยจังเลย กล้วยแขกเจ้านี้ขายดีมากนะคะ
Mm. She's very gentle how she takes them, isn't she?
ใครว่ากล้วยแขกขายแล้วอยู่ไม่รอด กล้วยแขกขายแล้วอยู่รอดนะคะ อันนี้เป็นมันหวานนะคะ อร่อยมาก แม่กินด้วย จะเอาด้วยเหรอคะ เนี่ย
Mm, sweet potato. Good girl.
<laughs> ยังหยิบไม่ถึงกล้วยนะคะ
Boy.
ดัดหยิบกล้วยมาแล้ว ดัดกินกล้วยแล้ว
Mm. Okay. ไม่ใช่กลัว
อ๋อ ยังเป็นมันอยู่เหรอคะ
Mm.
ยังไม่ใช่กล้วย
Mm.
<chuckles> ใหญ่จัง ใหญ่จังเหรอลูกเหรอ กินกล้วยสิ ได้กล้วยมาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้กล้วยอีกอะ มีแต่มันสงสัยจะหยิบกล้วยไปให้ช่าง
Mm.
อันนี้ถุงนี้น่าจะมีแต่มัน <chuckles> กินเยอะอะหนูอะ
<laughs>
กินไก่ไปตั้งหลายชิ้นอะ ช่างมาก่อสร้าง ห้องเก็บของให้แดดอยู่ตรงนู้นนะคะ
Mm.
เขาน่าจะหยิบกล้วย ถุงหนึ่ง มันถุงหนึ่ง <chuckles> แม่นึกว่าเขาหยิบปนๆกันนะคะ ถุงนี้เหมือนมีแต่มัน ไม่ได้กล้วย
ไม่มีกลัว
ไม่มีกล้วยเหรอคะลูกเหรอ ไม่ได้กินกล้วยเหรอ ทำไมคะ ไม่อยากกินชิ้นเล็กๆ <laughs> ถึงน้องจะไม่ได้เกิดกับเรานะคะ
Mm.
แล้วก็ ถึงแม้ว่า จะมีใครเอาน้องมาทิ้งไว้ข้างถนน แต่พอน้องมาอยู่กับเราน้องรักเรานะคะ และที่สำคัญก็คือ เราทุกคนรักน้อง
Mm.
ดุหน่อยนะคะ
Oh, it's my one, this one.
ดุ นิดนึง
This one's mine.
เมื่อเช้าไปนอนอยู่ที่นู่นนะคะ ไปนอนอยู่ในบ้านที่ช่างกำลัง ร้านเก็บของตรงโน้นนะ
Mm.
เสร็จแล้วช่าง มาทำงานช่างก็
This one's my one.
เชิญน้องออกไป <laughs> แต่ว่า
This one's my one.
น้องก็ขู่ช่างนะคะ อย่ามายุ่งนะ <laughs> ช่างกลัวนะคะ
Mm.
ก็เลยต้องให้แดดมา จัดการเอาน้องออก
They're that good, are they?
จากร้าน
Are they that good? Come on then.
จากบ้านเก็บของ
You want this one? Last one. Hmm? Show me. You want it? Go on then. You're spoiled, aren't you? Hmm? You're spoiled. You're a spoiled doggy. Yes, you are. You're a spoiled doggy.
รักกัน
Mm?
รักกันค่ะ
Mm? Yeah.
น้อง เรารับมาอุปการะแต่เรารักกันค่ะ <laughs> หมารักเรา เรารักหมา ดุค่ะ ใครเข้ามาที่ร้านนี่ไม่ได้เลยนะ ห่วงมากค่ะ ไปละ อิ่มละ น้ำ โอ้ เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้แล้วนะคะ อิ่มแล้ว กินไก่ไปหลายชิ้นเลยค่ะทุกคน ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดกินทุกวัน เดี๋ยวกินไก่ทอด เดี๋ยวกินไก่ย่าง <laughs> เบื่อไหมลูก เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้กิน แม่เติมน้ำให้นะ บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบายค่ะ ฮึบ โอ้โห นี่ประกาศศักดาของความเป็นเจ้าของถิ่น <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ no no sit down sit sit เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ คุณผู้หญิง เฝ้าเวรเฝ้ายาม เฝ้าดูแลทุกตารางนิ้วของบ้านตัวเองนะคะ ดูซิมีหมัดเหมือนมีหมัดเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวแม่ดูหมัดให้ ฮึบ นี่แหละค่ะ ที่ประจำการโต๊ะอาหารของเรา แต่เป็นเตียงนอนของด่าง โอ้ <laughs> อิ่มแล้วเหรอลูกเหรอ บ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชม แล้วพบกับหนูใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูความน่ารักของหนูอีกกันใหม่ วันนี้อิ่มแล้ว ขอนอนพักผ่อนกันค่ะ
She's quite lovely, really.
ขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะแม่แม่ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะ